สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคเช้านะครับ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ฮั่งเส็ง ถ้าน่าจะเกิน เดินน่าจะเกินเกินเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่านะ เพราะว่า ถ้าได้สังเกตดูมานี่ เอาง่ายเด่นมาทุกวันครับ เด่นมาทุกวันลุ้นต่อครับ สองรอบสุดท้ายยังไงขอให้มาต่อแล้วกันนะครับ เมื่อวานก็แต้มเดียวเสียดายมากครับ มี สามสองแปดสาม มา สองสองเจ็ดสาม ทำไปได้นะครับ ก็เช้านี้ฮั่งเส็งเปิดที่ลบครับ สองสองสามเก้าเก้า ครับ สองสองสามเก้าเก้า ผมว่าตัวเปิดน่าจะยังอยู่ครับ ไอ้ เก้าสามสามเก้า นะครับ ผมว่าเขาจะว่าเขาจะว่าตามผมหรือเปล่า สิบเอ็ดโมงนิดๆรู้ผลครับ เช้านี้เด่นสุดจับได้คือ เก้า ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง เก้า ครับ เก้า อะไรดีวิ่งบนรุ่นล่าง เก้า สาม คู่ที่ผมชอบก็จะมี สี่เก้าเจ็ดสาม ครับ เจ็ดเก้าสี่สาม ครับ แล้วก็ แปดเก้าสามสาม ครับผม พูดถึง หกเก้า ก็สวยนะ พูดถึง หกเก้าเก้าหก นะ หกเก้า อ่า เพราะมันเป็นเบิ้ล เอา หกเก้า ไปหนึ่งหางครับ หกเก้า ไปหนึ่งหาง เนาะ หกเก้า ไปหนึ่งหางด้วยนะครับ ร้อยมาสามครับ สามเก้าเก้าสาม สลับบนล่างได้นะครับ สามตัวครับ สามสี่เก้า สามเจ็ดเก้า สามแปดเก้า สามเจ็ดสาม สามเจ็ดเจ็ด สามสี่สาม สามสี่สี่ ตองสาม สามเก้าหกนะครับ สามเก้าหก เนาะ เอาง่ายๆคือเล่นให้ครบทั้งหกประตูครับ นะครับ เลขอย่างเลขเบิ้ลหามเนี่ย ก็เล่นให้ครบทั้งสามกับหกกับนะครับ เข้าใจตรงกันนะ เวลาแต่จะได้แสกสามตัวครับ เนาะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ